สวัสดีพี่น้องนักลงทุนเศรษฐีและอนาคตเศรษฐีคริปโตเคอเรนซีทุกคนทุกท่านเลยนะครับ กับวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันยี่สิบสอง ท่ามกลางความเขียวขจี เรียกว่าแทบจะทุกโปรเจกต์นะเพื่อนๆ แท่งเขียวเนี่ย หก เมตร แปด เมตรกันทั้งนั้นเลยนะครับ ถึงแม้ว่าตลาดฟิวเจอร์หุ้นของสหรัฐอเมริกาขณะนี้เนี่ยยังแดงเดือดอยู่นะ ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับ ตลาดหุ้นเปิดอาจจะเขียวขจีขึ้นมาก็ได้นะเพื่อนๆเพื่อนสมาชิกคอมเมนต์เข้ามานะครับ ผมไม่ค่อยชอบคอมเมนต์แบบนี้เท่าไหร่นะ เพื่อนสมาชิกบอกว่าตื่นมางานเข้าครับ MetaMask ผมโดนแฮ็กหมดกระเป๋าเลย ไม่รู้จะทำยังไงตอนนี้นะฮะ คือผมอ่านแบบนี้แล้วผมเซ็งอ่ะเพื่อนๆนะครับ ในเรื่องของ MetaMask Wallet เนี่ย ไอความเข้าใจของตัวผมเนี่ย ยิ่งอ่านยิ่งเข้าใจยิ่ง คือคิดว่ามันปลอดภัยอ่ะนะฮะ และแน่นอนถามใครใครก็บอกปลอดภัยแล้วแต่คนใช้ว่าเผลอไปกดลิงก์อะไรหรือเปล่า เผลอไปดาวน์โหลดอะไรมาหรือเปล่า เพื่อนสมาชิกที่มีประสบการณ์ที่มีความรู้แบบชัดเจนในเรื่องของ MetaMask เนี่ย คอมเมนต์มาหน่อยว่าเราควรจะปกป้องตัวเองยังไงตรงนี้ แล้วทำไมคนถึงยังโดนแฮ็กอยู่ คือผมเข้าใจอย่างที่เรียนว่ามันปลอดภัยนะครับ แต่ว่าผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วตีหนึ่งตีสองบางทีเพื่อนสมาชิกคอมเมนต์เข้ามาสัปดาห์ละครั้งอะว่าพี่ผมโดนแฮ็กพี่เหรียญผมหายเนี่ย แล้วผมไม่รู้ว่าเนี่ยเขามีเงินเท่าไหร่ในนี้นะครับ อาจจะคือผมไม่อยากจะนึกอะเพื่อนๆนะ ท่ามกลางที่เราทุกคนกำลังฉลองอยู่เนี่ย มีคนเหรียญหายเนี่ย กาดอย่าตกนะเพื่อนๆ ในเรื่องความปลอดภัยเนี่ยนะฮะ เราอดทนรวยอดทนดอยอดทนมาเนี่ย แล้วมันหายไปอย่างนี้เนี่ยนะครับ ก็ระวังกันให้ดีนะครับ ทีนี้มาพูดถึงความเขียวขจีบนตลาดนะฮะ แต่ว่าข่าวดีเนี่ยเราอ่านกันได้ทุกวันนะเพื่อนๆ ผมอยากจะเตือนสติให้เพื่อนๆกาดไม่ตกนะครับ ในเรื่องของธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาเนี่ย การขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปีนี้มันก็ยังเหมือนกับเป็นอะไรที่แน่นอนนะครับ เอฟ โอ เอ็ม ซี ครั้งต่อไป สามถึงสี่ พฤษภาคม เพราะฉะนั้นจากนี้ไปเนี่ยมันอาจจะถ้ามันเป็นแบบบูสั้นๆเนี่ยนะมันอาจจะบูไปจนถึงช่วงสงกรานต์หรือเปล่านะฮะแต่อาจจะต้องเตรียมตัวโดยเฉพาะคนที่ถือระยะสั้นนะครับคนจะต้องเตรียมตัวว่าพอ เอฟ โอ เอ็ม ซี มาเนี่ยครั้งต่อไปเราไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นกี่ basis point เนี่ยมันอาจจะมีผลต่อตลาดหรือเปล่านะครับยังไงก็ระวังกันนิดนึงเพราะว่าในเรื่องของ inflation โดยเฉพาะในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาออกข่าวมาทุกวันนะเพื่อนๆถ้ามองแบบใช้หลัก common sense เนี่ยนะฮะผมมองว่า Cryptocurrency เนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่แบบของ luxury อ่ะเพื่อนๆแบบว่ามีค่าเช่าบ้านมีค่าอาหารมีค่าเทอมลูกอะไรเสร็จแล้วค่อยมาลงทุนกับคริปโตเนี่ยแต่ดูเหมือนท่ามกลาง inflation เนี่ยคนจะไม่เก็บเงินสดเท่าไหร่คนจะแบบเนี่ย retail investor ทั้งนั้นเลยที่เข้ามาลงทุนตอนนี้นะดันตลาด เอ่อแล้วก็ Luna ยกเว้น Luna นะครับ Luna อ่า Luna Network ที่เขาแบบซื้อ Bitcoin มาเป็น back เพื่อที่มาหนุน stablecoin ยู เอส ที เนี่ยนะฮะ นอกนั้นแล้วก็เป็นเงินของปากท้องคนทั่วไปนะเพื่อนๆ ก็เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์นะครับ ท่ามกลางความเขียวขจี แล้วก็ inflation แบบไปคู่กันอย่างนี้เนี่ยนะ เพื่อนๆยังไงระวังกันให้ดี วิกฤตรัสเซียยูเครนเราก็ยังไม่มีความแน่นอนเท่าไหร่นะครับ นโยบายรัฐออกมาตลอดนะเพื่อนๆ ยังไงแล้ว ตอนนี้เนี่ย หลายคนเริ่มถามเข้ามาแล้วนะ เวลาตลาดมันเขียวแรงๆเนี่ย พี่ทำยังไงดีนะ ตอนนี้ผมควรขายหรือเปล่า ควรซื้อควรเข้าหรือเปล่า นโยบายที่ดีที่สุดนะเพื่อนๆ ผมเนี่ยมีที่ปรึกษาที่ดีนะครับ ผู้ใหญ่ที่เขาถือพอร์ต แปด หลัก เก้า หลักที่เขาประสบความสำเร็จจากการลงทุนทั้งหุ้นและและคริปโตเนี่ย คือง่ายๆเลยเพื่อนๆ dollar cost average นะครับ ค่อยๆเข้าแล้วค่อยๆออกเท่านั้นเอง มันดูยากนะ มันไม่ได้ดูง่ายนะครับ บางทีเราอยากจะแบบโปะไว้หมด max อัดให้มันเต็มๆเลยเนี่ย แต่ว่า ผมทำตามที่ผมเห็นนะเพื่อนๆนะครับ ว่าเขา มี attitude มี mindset ยังไงอ่ะ ส่วนใหญ่แล้วคนที่ถือพอร์ตใหญ่ๆ ที่ผมรู้จักเป็นการส่วนตัวนะฮะ จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันเหมือนคนความดันต่ำนิดๆอ่ะเพื่อนๆ ไม่ค่อยได้ตื่นเต้นอะไรกับความแดงเดือดหรือความเขียวขจีเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ได้รู้อะไรมากเลยนะครับ ในเรื่องของโปรโตคอลของเหรียญต่างๆเนี่ยเขาซื้อเหรียญบนเรียกว่า top ห้าสิบ ของ Coin Market Cap แล้วเขาก็ถือนะครับ ค่อยๆ dollar cost average ของเขาไป แล้วรอได้นะครับ เขาไม่ได้รีบที่จะแบบอยากจะรวยวันนี้พรุ่งนี้เนี่ย เพราะว่า อย่างผมเนี่ยผมก็อยากจะรวยพรุ่งนี้เพื่อนๆอยากจะรวยวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมไปเลยนะ แต่ว่า ในความเป็นจริงมันไม่ใช่นะ เพื่อนสมาชิกหลายคนถามเข้ามาถึงเหรียญที่มันขึ้นมา แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ภายในวันเดียวนะ เพื่อนๆยังไงระวังให้ดีนะครับ รอให้ฝุ่นมันเบาลงมานิดนึงก็ดีนะเพื่อนๆ ผม ไม่กล้าตัดสินใจแทนใคร เพราะว่าไทม์ไลน์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ กระสุนของแต่ละคนเนี่ยเย็นร้อนยังไง คุณฐานะการศึกษาอะไรผมไม่มีทางรู้ได้ ผมพูดได้แบบว่าพื้นฐานทั่วไปก็คือ รอให้ฝุ่นมันเบาลงมาก่อน แล้วก็ถ้าอยากจะเล่นอะไรเนี่ย ผมเล่นทุกเหรียญที่มันเสี่ยงนะเพื่อนๆ แต่ว่าผมค่อยๆแบบ dollar cost average แล้วก็เอากำไรจากเหรียญอื่นเนี่ยมามาใส่เล็กๆน้อยๆ ไม่ใช่แบบโปะไปหมดกับเหรียญที่มันเพิ่งไปทำ all time high นะเพื่อนๆระวังให้ดีนะครับ มาพูดถึง Luna Foundation กันนิดหนึ่ง เขาบอกว่ามีข่าวว่าตอนนี้ Luna Foundation เขามี Bitcoin เนี่ยอยู่ปริมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง billion ดอลลาร์สหรัฐนะหรือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ทั้งนี้มันก็เป็นรายงานที่ยังไม่มีใครออกมา confirm นะฮะ ทาง Luna Foundation Luna Network เนี่ยเขาก็ไม่ได้ออกมา confirm อะไร คุณโดควอนไม่ได้ออกมาพูดอะไร ทั้งนี้มันก็เป็น address ที่เขาไป ไปนักสืบบล็อกเชนเนี่ยเข้าไปดูนะว่าน่าจะเป็นของเขานะเพื่อนๆ ก็น่าจะเป็นหนึ่งเหตุผลที่ตลาดเขียวขจีนะครับ ต้องจับตาดูกันต่อไป ในเรื่องของ Exchange Coinbase นะครับ ข่าวนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเขาเตรียมที่จะ take over exchange ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศบราซิลนะครับ ชื่อว่า ทู ที เอ็ม Exchange ตรงนี้หมายความว่าอะไรเพื่อนๆ หมายความว่า Coinbase เขามองเห็นอนาคตนะครับ บริษัทยักษ์ใหญ่ระดับนี้เนี่ยเข้าไปกว้าน take over เข้าไปขยายอาณาเขตเนี่ยเขาต้องดูแล้วว่าโอเค ตอนนี้เงินกำลังจะเข้ามา เงินใหม่กำลังจะเข้ามา เทรนด์กำลังจะเข้ามา เท่าที่ทุกคนทราบกันดีอยู่ คนที่เข้ามาในวงการคริปโตทั่วโลกตอนนี้ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง เราไม่ต้องไปพูดถึงอีก เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่เข้ามา เราพูดถึงอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่กำลังจะเข้ามาเพื่อนๆ เท่านั้นเนี่ยมันก็นึกภาพไม่ออกแล้วว่าโอ้โห จะมีคน มาโฟโมกันอีกเท่าไหร่ จะมาซื้อของแพงจากเราเนี่ยออกจากมือเรา เพราะนั้นอดทนรวยนะเพื่อนๆ อย่าเพิ่งไปรีบใจร้อนนะครับ เหรียญที่เราถือถ้าเราทำการบ้านแล้วมันเป็นเหรียญที่ดีเนี่ยก็ให้มองเหมือนกับเป็นต้นไม้ที่มันกำลังจะออกดอกออกผลนะเพื่อนๆ อย่าไปเขย่ามันแรงนะ เดี๋ยว <laughs> ผลไม้มันตกหมดแล้วมันไม่มีอะไรกินนะเพื่อนๆ ปล่อยให้มันโตไปเรื่อยๆนะครับ อย่างเดียวที่ผมไม่ชอบในเรื่องของ Exchange Coinbase ก็เป็นข่าวของสัปดาห์ที่แล้วที่ผมอ่านไปว่าคนที่อยู่ในประเทศแคนาดา ญี่ปุ่น สิงคโปร์เนี่ย ถ้าจะโอนเหรียญออกจาก Exchange จะต้อง กรอกแบบฟอร์มที่แบบฟอร์มที่มีชื่อของคนที่จะเป็นผู้รับเหรียญเนี่ยเพื่อนเพื่อนๆชื่อและนามสกุล แล้วก็ข้อมูลรายละเอียดต่างๆเนี่ยตรงนี้ผมไม่ชอบเพราะว่าถึงแม้ว่าวันนี้มันอาจจะเกิดขึ้นเฉพาะสิงคโปร์ญี่ปุ่นแคนาดาเนี่ย เราไม่รู้เลยว่าอนาคตมันจะลามมาถึงประเทศไทยหรือเปล่านะเพื่อนๆนะไอไอ กฎระเบียบและมารยาทต่างๆที่หน่วยงานภาครัฐเขาทำเนี่ยมันอาจจะทำให้เป็น new normal หรือเปล่าที่ก่อนเราจะโอนเหรียญเราจะต้องใส่ชื่อคนที่จะโอนเนี่ยนะครับอย่างแคนาดาเนี่ยรู้สึกว่าถ้าเกิน หนึ่งพัน แคนาดาดอลลาร์เนี่ยเราจะต้องใส่กรอกข้อมูลนะครับก็เพื่อนๆคิดยังไงตรงนี้ยังไงวางแผนกันให้ดีนะครับคนที่อยู่ในประเทศที่ผมพูดถึงแล้วก็อยู่ในประเทศที่แบบว่า รู้ว่ากลตเฮียบเนี่ยเพื่อนๆต้องวางแผนให้ดีจะจะเอาเงินไว้ที่ไหนนะฮะ มาพูดถึงข่าวของประเทศอังกฤษนิดหนึ่งนะฮะมีคนจับตามองข่าวนี้เยอะ เขาบอกว่าประเทศอังกฤษเนี่ยเตรียมที่จะออก Crypto Regulations นะครับหรือกฎระเบียบข้อบังคับว่าด้วย Cryptocurrency ทั้งหมดที่ผมอ่านมาตั้งตั้งแต่เช้าเนี่ยนะฮะมันคล้ายๆกับ Executive Order ของสหรัฐอเมริกาเลยเพื่อนๆไม่ได้ต่างอะไรกันเลยนะครับ เขายังไม่บอกว่าจะออกมาเมื่อไหร่ แต่เขาบอกว่า in few weeks นะครับหรืออีกไม่กี่อาทิตย์ในอนาคตเนี่ยซึ่งตอนนี้ศูนย์ข่าวที่พยายามจะหาข่าวตรงนี้ก็เป็นยกตัวอย่าง ซี เอ็น บี ซี นะครับเขาพยายามที่จะติดต่อเจ้าหน้าที่ทางการของประเทศอังกฤษว่าไอ้กฎระเบียบว่าด้วย Cryptocurrency เนี่ยมันจะออกมาลักษณะไหนนะครับเหมือนกับว่า ทางอังกฤษก็ปิดข่าวนี้อยู่แต่มีเจ้าหน้าที่ที่มีข่าวแลบออกมาว่าเจ้าหน้าที่บอกว่า กฎระเบียบตรงนี้มันจะมาดีต่ออุตสาหกรรมคริปโตเคอเรนซีมันจะมาให้ความชัดเจน ต่อวงการคริปโตเคอเรนซีนะครับก็ มีมีสายข่าวที่รายงานในลักษณะของ FUD ว่าอังกฤษเตรียมออกกฎระเบียบคริปโตนะครับแล้วก็มีอีกสายข่าวอีกฝั่งหนึ่งที่มองว่าตรงนี้เป็นเรื่องดีส่วนตัวผมมองว่าเป็นเรื่องดีนะเพื่อนๆเพราะว่าถ้าพูดกันตรงๆนะครับกฎระเบียบต่างๆเนี่ยมัน ผุดขึ้นมาเพื่อที่เราจะหาทางหนีทีไล่นะทุกอย่างมันจะต้องมีช่องโหว่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดภาครัฐเขาออกกฎมาแล้วแล้วเขาเหลือช่องโหว่ไว้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ความผิดเราแล้วนะครับเราก็ใช้โอกาสตรงนั้นให้ดีแต่อย่างที่ผมเรียนนะครับทุกอย่างเนี่ยคล้ายๆสหรัฐอเมริกาแล้วก็เหมือนกับจะโฟกัสในเรื่องของ stable coin ด้วยนะฮะแต่กฎระเบียบเล็กๆน้อยๆเนี่ยเหมือนกับ เป๊ปซี่กับโค้กเลยเพื่อนๆสหรัฐอเมริกากับอังกฤษนะถ้าไม่บอกยี่ห้อก็ไม่รู้นะครับ เอาล่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆมาสัพเพเหระกับเศรษฐีคริปโตนะครับเพื่อนสมาชิกถามว่าทำไมพี่บอลบางทีหน้าแดงเหลือเกินนะครับผมเนี่ย work from home นะเพื่อนๆเพราะนั้นบางทีเนี่ยตารางไม่แน่นอน บางทีเที่ยงวันเนี่ยนะผมทานข้าวเสร็จผมก็อยากจะออกไปเดินแบบเผาผลาญบ้างนะฮะแล้วแดดร้อนๆเนี่ยพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆมันแบบสองวันนี้ร้อนมากเมื่อวานยิ่งร้อนจีเลยนะ ก็หน้าแดงเป็นธรรมดานะครับบางครั้ง เอ่อเพื่อนสมาชิกที่เจอผมข้างนอกนะเพื่อนๆไม่ว่าจะเจอผมที่ร้านสะดวกซื้อเจอผมในห้างสรรพสินค้าหรืออะไรเนี่ยนะฮะบางคนคอมเมนต์เข้ามาบอกไม่กล้าเข้ามาทักอะไรประมาณนี้เพื่อนๆเข้ามาทักได้นะครับยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะผมไม่ให้ดารานะเพื่อนๆผมผมเหมือนเพื่อนๆอ่ะเป็นนักลงทุนคริปโตธรรมดาทั่วไปนะครับก็เพียงแต่ว่าทำช่องข่าวเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีเท่านั้นเองเข้ามาถ่ายรูปให้แบตหมดให้ฟิล์มหมดกล้องเลยเพื่อนๆไม่เป็นไรนะครับก็ยินดีที่รู้จักทุกคนแล้วก็ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนที่เจอเป็นการส่วนตัวข้างนอกนะครับขอบคุณมากๆที่เหมือนกับว่า ให้เกียรติกันแบบนะเหมือนเป็นพี่น้องกันจริงๆอะนะเพื่อนๆเอาละวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับนี่คือตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตรายวันเช่นเคยนะเพื่อนๆการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม